อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ก็มาอยู่กับช่องใบอุ๋งชาแนลวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับเกม High School Simulator นะคะทุกคนเราก็ไม่ได้เจอกันเกมนี้ตั้งนานเลยใช่ไหม ไม่ได้เจอตั้งนานนะคะ แล้วมันมี ไม่ได้มีอัปเดตนะ แต่ว่ามันมีแบบน่ารักมากอะ่ะคือวันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาเล่นตัวผู้ชายบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นตัวผู้ชายมาแบบนานมากอะทุกคนเล่นแต่ตัวผู้หญิงอะนะ น่าจะถ่ายคลิปยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็ทำอะไร แล้วก็ใส่ผมไป แล้วก็เอาเป็นสีตัวนี้ แล้วก็จะ ค่อยไปเข้าชมรมมากันนะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เป็นไรเพราะ <laughs> เป็นไร ตอนนี้เราก็ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเปลี่ยนชุด ก็คือเราจะมาเปลี่ยนชุดให้กับคนในภาคนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นนั่นแหละ แล้วก็จะเอาเป็นชุดนี้นะคะ จริงๆชุดนี้ชุดผู้หญิงก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วยทุกคน แต่ว่า ไอชุดผู้ชายอาจจะเป็นสีดำ <laughs> อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ ก็ขอโทษด้วยนะคะผม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ นี่เกมเริ่มโอเวอร์ เพราะว่าตอนนี้มันช้ามากแก หยอกหยอกหยอกเกมนี้ไม่ใช่เน็ตอะค่ะทุกคน เอานี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ อาบน้ำโดยที่ไม่มีอะไรเลยทุกคน นี่นะคะบ้านเราเลี้ยงแมวนะ <laughs> เรามาเที่ยวนี้นานมาก อุ๊ยตายแล้ว เราจะไปจีบคนหนึ่งค่ะทุกคน วาร์ปดีกว่า วาร์ป วาร์ป อันนี้นะคะ อุ้ย คนสวยๆเต็มเลย ดู คนสวยๆเต็มเลย เราอยู่ห้องนี้นะคะทุกคน เอ้า เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ เอาวางค่ะ แล้วก็เราก็วาร์ปไปที่บ้านเลยละกัน เพื่อจะไปเอาใบอันเนี้ย ไปรักค่ะ แล้วก็ไปที่เรียนเหมือนเดิม เฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคนดูนี่ดิ วิธีหยิบอะ ดูดิ เวลาการหยิบแบบ หยิบอะไรนะ หยิบโต๊ะอะ คือแบบสวยเวอร์อะ ไม่มีใครมาใช่ไหม จะได้แบบดังคนเดียว เอามา รอคนนะคะ รอคน รอค่ะ รอค่ะ รอคนค่ะ รอ นี่คือเพลง นี่คือเพลง รอค่ะ รอ เอาเขาไม่มาสักทีนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเอาติดตั้งหูแมวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ ปิด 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 ปิดก่อน นี่ นี่ นี่มาแล้ว มันมาแล้ว นะคะทุกคนแมวนะคะ อันนี้ค่ะ ปีกนี้นะคะ เราก็จะเอาตา ไปเปลี่ยนตาที่หน้าบ้านหน่อยละกันนะ เอาจักรยานไปนะคะ เราไม่ได้เรียน <laughs> โอ้ ไม่ได้เรียนสวยเลย เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะ ปั่นจักรยานค่ะทุกคน ว้ายลืมปิด ทุกคนเราลืมปิดเรื่องเวลาวะโถเอ้ย อันเนี้ย ฮัลโหล เอาโทรหาไม่ได้วะโถเอ้ย นี่นั่งค่ะนั่ง เพื่อจะเปลี่ยน สีนะทุกคน นี่เอาเป็นสีฟ้าแค่นี้ครับผม นี่ทำเพื่ออะไรนะเนี่ย โอ้โหเราเป็นผู้หญิงจีบผู้หญิงกันโอ้โห แต่ว่าเกมนี้สามารถที่จะให้ผู้หญิงได้นะเว้ย นี่เราไปในห้องเรียนกันนะคะทุกคน แล้วก็เร่งให้มันบ่ายเลยละกันเพื่อจะได้ให้ อะไรนะ จะไม่ได้แล้วว่า โห ดูนาฬิกาดิ ไวมากแม่เดี๋ยวเราจะรอบ่ายนะคะ บ่ายเรียบร้อย แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมก็ โอเคค่ะตอนนี้เราก็รออยู่นะคะผม รอครับรอ เดี๋ยวเราจะพูด action ผู้ชายด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมนะครับก็จะมา เล่นเกมให้ดูนะครับ ครูสอนอะไรครับเนี่ย โอ้โหไม่มีนักเรียนเลยครับผม <laughs> เป็นไงได้ปะได้ปะได้ปะ ผู้ชาย cover ผู้หญิง cover สิ มีคนอยู่มีนักเรียนอยู่เดี๋ยวก่อน เราต้องจับให้ได้นะจ๊ะโอ้ มี เดี๋ยวก่อนดูอ๋อนี่ไง นี่นะคะเขามีปีกแล้วก็มีหูแมวนะคะแล้วก็ ตาก็จะสีฟ้าเขาอยู่ในเคลียร์คอนโดนะคะผม เมื่อเขาตามมานะคะผม เราจะเป็นน้ำพุ แต่ก่อนที่จะไป มาถ่ายรูปกันก่อนจ้ะ อ่ะ แล้วก็จะไปจีบที่ไหนดี ไม่จีบไม่รู้จีบที่ไหนดี จีบที่น้ำพุดีแบบทุกคน ดีปะเดปะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปน้ำพุ ไป แล้วเขาก็จะมาฝั่งเนี้ย เขามีฝาแฝดกันนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องเฟิร์นง่วงเหรอ
ไม่ว่ะ
ง่วงแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะให้เลยละกันอ่ะ นี่ครับ มีชอบฉันเหรอ โอ้โหมีการ
バイバイ。
เดี๋ยวก่อน ยัง โอ้ย
止まって。止まって。
เฮ้ย บั๊ก ทุกคนเกมบั๊กวะ มันต้องแบบนี้ดิ ไปนะ
バイバイ。
ตอนนี้บ่าย 2แล้วทุกคนยังไม่ได้ประชุมเลยว่ะ ทุกคนขี้เกียจรอแล้วอ่ะมา <coughs> โอ้ย เอามาเฮียคอนโดค่ะ
部活の時間です。
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยวิ่งไปไหนก็ได้เหรอ เฮ้ยไม่กลัวหรอวะ มาดิ มาได้มา เข้าชมรมบาสดีกว่า ไม่มีใครตด อ่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีไหม ควรไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีไหมทุกคน โอ้ย นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นบาสกันนะคะ แล้วก็ โยน โอ้โห โยนไม่โดนว่ะทุกคน โอ้โห อะไรวะ เอาออกมาด้านนอกเสย เดี๋ยวเราจะกระโดดจัมแบบจัมสูงๆเลยนะ ฟรับไหนเป็นไงเป็นไงเป็นไง เขาจะนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ฉันดูสิฉันกระโดดสูงไหมล่ะ เมื่อฉันบินได้จริง นี่เราสามารถบินได้นะคะทุกคน มาค่ะ หยิบกระเป๋าของตัวเองแล้วก็ไปที่อื่นค่ะ เดี๋ยวโทรหาแป๊บนึง โทรหาแฟน เอา 8 14
Bye bye.
เอาอะไรวะ ก็บ่ายสองว่าสั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวเรารอแฟนแล้วกันมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คุณจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม
ついてきて。
คุณเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ อะไร <laughs> บ๊ายบาย
Bye bye.
อ่ะ 5 โมงละ เดี๋ยวพี่กลับไปกัน เอา ไอออไม่ได้ โอ้โห ไอพวกผู้หญิง ไป เราเป็นคนที่กระโดดสูงที่สุดในโลก นี่ก็คือห้องพักครู แต่ว่าอยากเป็นครูหรือไม่ก็อยากเป็นผอ.นั่นแหละอะ แล้วก็จะมีที่นั่งนะคะ มันต้องมีที่นั่งเดี๋ยววะเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็จะโทรหาแฟนของเรา เอ้ย อะไรครับผม ผมไม่ได้ถ่าย ถ่ายจนหมดแล้วล่ะ
よいしょ。
บ๊ายบายนะ
バイバイ。
แฟนฉันจ้ะ ไปค่ะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน แล้วก็จะได้เวลาจบคลิป <laughs> นี่ค่ะ เอามา วางกระเป๋าแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาชุดเดินเล่นแป๊บหนึ่ง นี่คือชุดเดินเล่นของผม ผมก็จะขับจักรยานไปเดินเล่นนะคะผม
よいしょ。
ตึ๊ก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 จึ๊ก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  ฟ้ามานั่งตรงนี้ดีกว่า ซุปนี่คือท่านั่งนะฮะ ไปกลับบ้านดีกว่า
よいしょ。
นี่คือชุดนอนของเรา ไปค่ะนอน โอ้โห นอนจ้าอย่างนี้เลยเหรอ ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย วู้